สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมจันทร์ 10 มีนาคม 2568 และไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมในขณะที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในความสงสัยทั้งจากนักลงทุนไทยและนักลงทุนต่างชาติรวมไปถึงนักธุรกิจทุกภาคส่วนว่าเรา กำลังถูกนำโดยคณะรัฐบาลไปถูกทางหรือไม่ ภัยจากเศรษฐกิจภัยจากการค้าภัยจากยุทธศาสตร์พื้นที่สถานที่ตั้งกำลังรุมเร้า แต่ปรากฏว่าในสภาครับคุณผู้ชม เถียงกันอยู่แค่เรื่องเดียวครับ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านดันมีชื่อนายทักษิณชินวัตรไม่ได้ ต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกจะไม่มีการตรวจสอบไม่มีการอภิปรายไม่มีการบรรจุญัตติ โลกเราประเทศเรามาถึงจุดนี้แล้ว ตกลงนี่มันหมากเกมของฝ่ายค้านหรือซูเอียกับรัฐบาล เดี๋ยวผมจะอยู่กับแขกรับเชิญวิเคราะห์กันให้ฟังครับสักครู่เดียวสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ ต่อครับตกลงฝ่ายค้านจะเอายังไงจะถอนจะหักจะงอหรือจะไม่มีการอภิปรายเกิดขึ้นเราอยู่กับแขกรับเชิญครับนั่นก็คือคุณไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมขอบพระคุณมากที่สละเวลามานั่งกันตรงนี้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตคุยก่อนคุณไพศาลตั้งแต่วันแรกเลยนะประชาชนหรือพี่น้องหลายๆคนที่เขาอึดอัดกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เขาบอกโอ้โหเห็นหัวข้อญัตติฝ่ายค้านแล้วถูกอกถูกใจ
ตบมือกันเกลียว
ตบเข่าชาดเลย
เกลียวเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ท่อนที่บอกว่า ให้นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อเข้ามาครอบงำทำไปทำมาจะได้อภิปรายไหมครับตอนนี้
ใช่ ทำไปทำมาจะช่วยรัฐบาลอยู่ครบเทอมหรือเปล่าน่าสงสัยไหมฮะ
มันยังไงคุณไพศาล
เพราะถ้าสมมติเราไม่มีการอภิปรายนะครับ จบแล้วนะครับเพราะว่าอะไร ตามข้อบังคับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยปีหนึ่งมีการประชุมสองสมัย
ครับ
สภาเนี่ยคือสมัยสามัญนิติบัญญัติอภิปรายทั่วไปไม่ได้
ฮะ
กับสมัยสามัญทั่วไปซึ่งอภิปรายไม่ไว้วางใจได้
ครับ
ทีนี้สภาเปิดมาเนี่ยมันผ่านสมัยมันผ่านปีแรกมาแล้วนะนี่จะผ่านปีที่หนึ่งแล้ว ซึ่งสมัยแรกสมัยนิติบัญญัติผ่านไปแล้ว6 เดือนไม่มีการอภิปราย วันสมัยที่สองเนี่ยจึงเป็นสมัยที่จะมีการอภิปรายได้ และสมัยนี้จะปิดว่าการประชุมในวันที่ 11 เมษายนนะครับวันที่ 11 เมษายนถ้าญัตตินี้ไม่เข้าเนี่ยรัฐบาลนี้ก็จะไม่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะว่ากันก็ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ วันสิ้นปีนี้เนี่ยก็จะเป็นถ้าเปิดสภามีการเปิดสภาก็เป็นสมัยสามัญนิติบัญญัติของปีที่สอง สมัยแรกนะครับ
ฮะ
ซึ่งอภิปรายไม่ได้ ถ้าจะอภิปรายทั่วไปก็เป็นเดือนมีนาปีหน้า
ป
ก็เป็นีปี 69นี่ถึงปี69ก็ใกล้จะครบเทอมแล้วถูกไหมครับ
69
ก็หมายความว่าวันคราวนี้จับตาดูให้ดีนะครับเพราะเป็นจังหวะยุทธศาสตร์อยู่
ครับ
ถ้าไม่มีการอภิปรายคราวนี้เนี่ยก็ผลที่แท้จริงของมันก็คือช่วยให้นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยบริหารประเทศครบเทอม
คุณผู้ชมไม่งงนะผมอย่างนี้คืออย่างนี้ครับในสภาเนี่ยเขาจะแบ่งปีหนึ่งปีของการดำรงตำแหน่งเนี่ยเป็น2การประชุม
ใช่
การประชุมอย่างที่คุณไพศาลว่าเนี่ยการประชุมสภาสามัญนิติบัญญัติ
อันนี้พิจารณาแต่กฎหมายอภิปรายทั่วไปไม่ได้
คือปีหนึ่งเขาทำงาน240วันเอาง่ายๆสมัยที่พิจารณากฎหมายเนี่ย120วันแล้วเขาก็ปิด แล้วก็ เขาเรียกว่าภาค2ก็แล้วกันภาค2ของปีแรกก็จะเป็นภาค2ของแต่ละปีก็จะเป็นสมัยสามัญทั่วไป
สามัญทั่วไป
จะอภิปรายเนี่ยต้องมาอยู่ในสมัยสามัญทั่วไป
เท่านั้น
แล้วพอปีที่2เขาก็วนกลับไปเหมือนเดิมก็เป็นนิติบัญญัติแล้วก็เป็นทั่วไปปีที่3ก็เป็นนิติบัญญัติเป็นทั่วไปเพราะฉะนั้น1ปีอภิปรายได้
ก็เหมือนอีก ครั้งเดียว
ครั้งเดียว พลาดจากนี้
ก็ไปปีหน้าฟ้าใหม่แล้วครับ
ทีนี้มาถามอย่างนี้ก่อนว่าแล้วมันเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นแค้นอะไรมากกับการที่มีชื่อทักษิณชินวัตรในญัตติครับ
ก็นี่แหละครับความจริงมันเรื่องมันเล็กมากนะครับทำไมต้องเอาเรื่องไปถึงขนาดเป็นตายถึงขนาดว่าจะไม่มีการอภิปรายกัน เราเริ่มลำดับมานะครับ
ฮะ
ตอนยื่นญัตตินี่ก็คนวิซีดปากกันใหญ่เลยแม่มันมาก
โอ้โหผมเป็นคนหนึ่งเลยตบแบบ
พวกซาดิสนี่ตบมือกันเกลียวกราวเลยนะครับ
ฮะ
แต่พอหนักมาพอประธานก็ท้วงบอกเฮ้ย มึงมีชื่อบุคคลภายนอกมาไม่ได้ต้องแก้ นี่ประธานพูดนะ สวนมาทันทีเลยว่าไม่แก้ ประธานไม่มีอำนาจ
ครับ
แล้วมีทั้งประธานบอกถ้าไม่แก้ก็จะไม่บรรจุมีหนังสือมาเลยว่าไม่แก้ไม่ใช่อำนาจประธาน ประธานก็บอกว่าเป็นอำนาจประธานที่จะบรรจุเมื่อฉันไม่บรรจุทุกอย่างญัตติก็ตกไป
ฮะ
ตอนนี้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเรื่องนิดเดียวทำไมมันต้องไปถึงเพียงนี้
ครับ ตรงนี้แหละที่ผมอยากจะถามว่า ท่านประธานรัฐสภาคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทา ปฏิบัติตามกฎจริงไหม
ในสายตาผมนะครับคือประธานเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูข้อต้องดูญัตติว่า ให้มีการ เสนอญัตติ โดยถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับนี่ท่านก็มีอำนาจเป็นดุลยพินิจของท่านนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบทีนี้มันมีสองส่วนนะครับหนึ่งญัตติบกพร่อง ถ้าบกพร่องเนี่ยประธานต้องแจ้งเตือนให้แก้ไขข้อบกพร่องนั้นเสียภายใน7วันเช่นลงลายมือชื่อไม่ครบลงลายมือชื่อไม่เหมือนหรือมีข้อความอะไรมันผิดข้อบังคับนี่นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เขาประธานก็แจ้งต้องแจ้งใน7วันอันที่สองเนี่ยประธานเห็นว่าญัตตินั้นไม่เป็นไปตามข้อบังคับของสภาทีนี้ประธานใช้อำนาจในข้อที่สองเนี่ยในประการที่สองเนี่ยว่าข้อบังคับเนี่ยมันไปพาดพิงคนภายนอก ซึ่งญัตติเนี่ยเขาให้อภิปรายรัฐมนตรีทั้งคณะหรือเป็นรายบุคคลนะครับ ไม่อนุญาตให้อภิปรายไม่อนุญาตให้ยื่นญัตติ เปรียบพาดพิงมาถึงบุคคลภายนอกที่เขาไม่เกี่ยวข้อง ทีนี้ประธานก็เลยใช้อำนาจตามข้อนี้ว่าเนี่ยคุณเขียนญัตตินี่นะพาดพิงบุคคลภายนอกไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญให้คุณเสนอญัตติอภิปรายได้เฉพาะ ทั้งคณะหรือเป็นรายบุคคลเช่นนายรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เรียกว่ารายบุคคลนะครับหรือทั้งคณะเลยเนี่ยแต่นี่คุณกลายเป็นว่าไปเอาบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมด้วย
ฮะ
ในญัตติเนี่ย
ครับ
พันญัตตินี้จึงเป็นญัตติที่ประธานเห็นว่า มัน ไประบุถึงการอภิปรายถึงบุคคลภายนอกด้วยซึ่งเขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ว่ารายบุคคลหรือรายคณะ ประธานก็เห็นว่าไม่เป็นไปตามกฎหมายและข้อบังคับจึงให้แก้ ทีนี้ถ้าแก้มันก็แก้แต่ก็จบใช่ไหมครับถ้าเป็นผมเนี่ยเขาประธานว่าอย่างนี้ผมก็แก้เลย รัฐบาลนี้ปล่อยให้บุคคลภายนอก ซึ่งไม่มีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์แค่นี้ก็ได้แล้วถูกไหมครับ
ครับ
เอาชื่อออกเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างนี้ก็พอแล้ว
คือในมุมของคุณไพศาลเขาอภิปรายนายกรัฐมนตรีแต่เขาเขียนว่านายกรัฐมนตรีปล่อยให้นายทักษิณชินวัตรครอบง
ใช่ครับ ครอบงำ ครับก็คือร่วมกันนั่นแหละ
ำมันก็เลยเปิดช่องให้ประธานวันนอร์เนี่ย
ครับ
บอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ถูกต้องตามข้อบังคับ
ไม่ถูกต้องข้อบังคับใช่แล้ว
ของสภา
ครับ
ถ้าเป็นคุณไพศาลเป็นฝ่ายค้าน
เพราะอย่างนี้ถ้าเขาญัตติอภิปรายคุณทักษิณด้วยใช่ไหมบอกว่าในญัตตัวญัตตินะถ้าเขาญัตติเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจนายทักษิณด้วยนี่นายทักษิณบอกเฮ้ยกูก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะเว้ยและกูก็ไม่ได้เป็นนายกมันไม่ว่าจะอภิปรายรายคณะหรือรายบุคคลมึงมาอภิปรายกูไม่ได้หรอกแต่ญัตติเนี่ยไปพูดถึงเขาแล้ว
เข้าใจ ฮะ
ประธานก็เห็นว่าอย่างนี้ขัดข้อบังคับก็เลยให้แก้
ฮะ
และมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้ามันแก้นะครับถ้ามันฟังกันบ้างนี่นะครับอย่างน้อยท่านประธานวันนอร์ท่านเป็นผู้อาวุโสและท่านก็ไม่ใช่พรรคไทยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะครับเมื่อท่านว่ามานี้ก็เรามาดูสักนิดหนึ่งก็แก้จากนายทักษิณเนี่ยเป็นบุคคลอื่นซึ่งไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีก็ได้ หรือปล่อยบุคคลอื่นซึ่งไม่ได้เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีก็ได้หรือมอบไปให้บุคคลอื่นซึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ครอบงำเขียนแค่นี้มันก็ไม่เป็นไรแล้วแต่นี่ไปอภิปราย บุคคลอื่นเข้าไปด้วย
ตอนนี้ก็เรายอมหักไม่ยอมงอจะเขียนแบบนี้ก็ได้หรือจะเขียนแบบเอาใจแม่ยกตบปากซีดปากเหมือนเดิมก็
ครับ
ยินยอมให้บุคคลพูดแทนตัวเองว่าเสือกทุกเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่
ใช่ก็ได้ถูกแล้วใช่
ทีนี้พอมันถึงจังหวะนี้ฝ่ายค้านก็บอกไม่ทำจดหมายไปด้วยว่าฉันไม่เปลี่ยน
ทำจดหมายท้าทายกันแล้วเนี่ย
ฝ่ายประธานก็บอกถ้าไม่เปลี่ยนไม่บรรจุ
ไม่บรรจุ
คนมองทะลุไปอีกว่าเฮ้ย
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้มันอะไรกัน
นี่มัน มันซูเอียกันหรือเปล่าไอ้ซูเอียตรงนี้มันแปลว่าอะไรคุณไพศาล
ก็หมายความว่าคุณช่วยให้นายกไม่ถูกอภิปรายใช่เปล่า
เป็นผลมุมกลับเลยนะ
ใช่มุมกลับใช่ไหมเพราะในพวกที่ซีดปากนี่รุมกันด่าแม่เลยนะแบบเนี้ยถ้าเขามองอย่างผมมองนี่นะ
ฮะ
คือผมมองว่าไอ้เรื่องเล็กนิดเดียวเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้แต่คุณไม่แก้ไขคุณกลับเอาเป็นเรื่องเป็นตายที่ขนาดว่าทำให้ญัตตินี้ไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของสภา ทำให้ฝ่ายค้านเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามรัฐธรรมนูญทำให้ประชาชนถึงเขาเฝ้ารอการทำหน้าที่ของคุณเนี่ยก็ต้องผิดหวังให้พวกซีดปากรุมกันด่าแม่ นี่มึงแอบสู้เอียช่วยกันนี่หว่า ผมต้องบอกแต่ต้นไงบอกว่าเนี่ย ดูให้ดีเรื่องนี้ถ้ามาเพราะว่าถ้าไม่มีการอภิปรายนี่นะครับ มันจะมีผลโดยผลนะจะทำให้นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นรัฐบาลครบเทอมเลยนะ
คือนั่งสบายสบายสวยๆจะแต่งตัวยังไงก็ได้
นั่งสบาย แล้วถ้าถามว่าคุณทักษิณนี่นะ แกห่วงอะไรมากที่สุดก็ต้องห่วงลูกสาวมากที่สุดใช่ไหมครับ
ฮะ
เพราะถ้าไม่มีการอภิปรายได้เนี่ยแก happy ที่สุดใช่ไหม
ถูก
เพราะ การกระทำใดๆก็ตามที่ไม่มีการอภิปรายเนี่ยคือถ้าอุ้มคุณทักษิณเชียร์คุณช่วยคุณทักษิณครั้งสำคัญที่สุดใช่เปล่า
ถูกครับ
นั่นโดยผลมันอย่างนั้นนะแม้ว่าคุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่แต่ผลมันเกิดอย่างเงี้ย แล้วถามว่าผลอย่างเนี้ย มองไม่เห็นเหรอก็นายไพศาลไม่ได้เป็นสสยังมองออกเลยแล้วชาวบ้านเขายังมองออกว่ามึงเล่นอะไรกัน
อืม
เรื่องเล็กนิดเดียวที่มึงสามารถทำให้ญัตติอภิปรายได้เนี่ยแต่มึงทำให้ญัตตินี้ตกไปไม่มีการอภิปรายและช่วยรัฐบาลอยู่ครบเทอมเนี่ยก็บอกว่ามึงสู้เอียกันใช่เปล่า
อืม
แล้วถ้าอย่างนี้ระวังให้ดีนะครับ
ฮะ
คนจะเช็คบินเอา
คือถ้าไม่คือฝ่ายค้านเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบอยู่แล้วแล้วก็ล็อกเป้าแล้วว่าเป็นนายก
ใช่
ต้องทำทุกวิถีทางให้การอภิปรายนี้เกิดขึ้นให้ได้
เกิดขึ้นใช่ นี่คือเป้าหมายหลัก
ถูกต้องไหม
และเป็นหน้าที่หลักตามรัฐธรรมนูญถูกไหม
ครับ
ส่วนระบุชื่อทักษิณเป็นเรื่องปลีกย่อยนิดเดียวนี่เนี่ย
ถอยออกซะ
ใช่คุณแก้ใช้ถ้อยคำอย่างอื่นที่ทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นใครก็ได้ถูกไหม
ฮะ
ให้ผมเขียนให้นิดเดียวเท่านั้นน่ะ ถ้าเป็นผมผมจะเขียนว่า ไปมอบให้ไปทำให้บุคคลที่พระเจ้าอยู่หัวไม่ได้โปรดเกล้าให้เป็นรัฐมนตรีมาครอบงำเท่านี้ ก็ได้แล้วถูกไหม
เท่านี้คุณวันนอร์ก็ไม่สามารถที่จะ
ไม่สามารถนั่นได้แล้วเพราะมันไม่ระบุชื่อใคร
แก้ตอนนี้ยังทันไหม
ท่านแต่ตอนนี้เนี่ยมันท้าทายกันจนทั้งว่า
ทันใช่ไหม
เดี๋ยวคนก็บอกว่าไอ้เนี่ยมึงไม่แน่จริงนี่หว่าไหนว่ามึงแน่จริงมึงไม่ยอมแก้ยอมให้ญัตติตกแล้วตอนนี้มายอมแก้ทำไมผมถึงบอกยอมหักหรือยอมงอหรือยอมงอไม่ยอมหักเลยนะ
ถ้าฝ่ายค้านเอานะถ้าฝ่ายค้านซึ่งประกอบด้วยพรรคประชาชนและพรรคพลังประชารัฐแต่เอาพรรคประชาชนเป็นหลัก ฟังคุณไพศาลวันนี้ไปชั่งน้ำหนักดีๆเอาวะยอมโดนประชาชนประณาม
คือต้องตัวเองต้องถือว่าหน้าที่หลักตัวเองคืออะไร หน้าที่หลักตัวเองและความรู้สึกของประชาชนตอนนี้ประชาชนอยากฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะตอนนี้เขาเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจ เดือดร้อนเรื่องสารพัดเรื่องหุ้นก็ตกเศรษฐกิจก็พังข้าราชการก็ข่มเหงโกงกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่มีอะไรที่ไม่โกงโกงแหลกโกงลาน ความมั่นคงของประเทศกำลังคุกคามเข้ามาทั่วด้านนะครับด้านพม่าด้านลาวด้านเขมรหรือด้าน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยกำลังประดุมลุมเล้าเข้ามาทุกทิศ และประชาชนอยากจะฟังรัฐบาลคุณแก้อะไรคุณทำอะไรถูกต้องหรือเปล่าแล้วคุณกลับเอาเรื่องบ้าๆเรื่องนิดเดียวเนี่ยมาทำให้การอภิปรายต้องเลิกไปเนี่ยประชาชนจะลุมกันด่านะครับอย่าคิดว่าเขาโง่นะ ก็นายไพศาลไม่ใช่เป็นสสเนี่ยยังมองอย่างนี้เลย
เท่ากับคะแนนนิยมของพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมเนี่ยที่กำลังตกต่ำดำดิ่งก็จะยิ่งดำดิ่งลงไปอีก
ยิ่งหนักไปอีกฮะถือว่าคุณนี่ขี้ช่อตอแหลใช่เปล่า
อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะอะไรเพราะหนึ่งพรรคการเมืองคุณจะเป็นพรรคของประชาชนหรือไม่เขาดูจากอะไรหนึ่งดูจากจุดยืนของคุณ ว่ามีจุดยืนอยู่กับผลประชาชนผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศหรือเปล่า วันนี้ผลประโยชน์ของประชาชนเขาเดือดร้อนทางเศรษฐกิจเดือดร้อนเรื่องการลงทุนเดือดร้อนเรื่องการปกครองถูกข่มเหงรังแกเดือดร้อนเรื่องเอกราชบ้านเมืองเขาเนี่ยเดือดร้อนวุ่นวายปั่นป่วนหมดเนี่ย นี่คือจุดยืนของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศและคุณยืนกับประชาชนหรือเปล่า
ฮะ
คุณไปถือไอ้ตัวหนังสือตัวเดียว นะครับอันที่สองคุณทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนหรือเปล่า รัฐธรรมนูญให้สิทธิ์คุณในการอภิปรายทั่วไปเมื่อไม่ไว้วางใจเพื่อเอาเรื่องทั้งหลายที่รัฐบาลทำไม่ถูกต้องเนี่ยมาแฉกันกลางสภา ให้รัฐบาลแก้ไขหรือลงมติไม่ไว้วางใจแต่คุณไม่ทำคุณไปติดอยู่ไอ้เรื่องนายทักษิณคำเดียวเนี่ยอันที่สามคุณได้ทำการต่อสู้มุ่งมั่นเพื่อทำหน้าที่ของคุณรักษาประโยชน์ของประชาชนหรือเปล่า เนี่ยคุณไม่ได้รักษาประโยชน์ประชาชนคุณรักษาหน้าตาของคุณเองว่าคุณพูดแล้วเนี่ยคุณไม่กลับคำและมีความหมายอะไรประเทศชาติชิบหายประชาชนที่เลือกคุณมาชิบหายที่เขารอคุณทำหน้าที่คุณก็ไม่ทำหน้าที่เพราะคุณจริงๆเพราะจริงๆถ้าคุณญัตตินี้ตกไปถ้าคุณไม่ทำหน้าที่ใช่เปล่า ถ้าคุณปล่อยรัฐบาลให้ลอยนวลถูกไหม
ครับ
ถ้าก็ทำให้เขาบริหารยังไงก็ได้คุณไม่แตะต้องนั่นหน้าที่สำคัญของคุณ มันสำคัญกว่าไอ้ตัวหนังสือตัวเดียวไหมกับ
ครับ
เนี่ยเขาจะด่าคุณอย่าคิดว่าคนเขาโง่นะ
เอาละนะคุณผู้ชมฟังแล้วนะเพราะว่าณขณะนี้จากตอนแรกคาดหวังว่าโอ้โหเขียนญัตติมาเอาแค่ข้อแรกข้อเดียวนะคนก็ซีดปากอยากฟังแล้วนายกรัฐมนตรีขาดวุฒิภาวะการเป็นผู้นำขาดความสามารถไร้ความสามารถนู่นนี่
สารพัดเรื่อง
กลายไปกลายมาจะได้ฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวยังมีรายละเอียดที่ผมจะถามคุณไพศาลเพิ่มนะครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาล1กล่องนี่คุณผู้ชมมี30ซองราคาปกตินะครับ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,090 บาท หรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ 30 บาทนิด ๆ เท่านั้น สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV 999 ครับ